อะไร อะไร อะไรฮะฮะ ก็รออยู่บนรถเป็นอะไรฮะ ฮะ อะไร ให้พี่ขามรอหน่อยดิ อะไรอยากไปเดินเล่นแล้วหรือว่ายังไง อยากไปเปล่าเราอะอะ ไปเปล่า อะไร ไปไหน ไปเดินเล่นเหรอ สรุปไปเดินเล่นเปล่า ไปหรือไม่ไป ถ้าไปให้ขอมือ ถ้าไปให้มือโอ้ยโอ้ยอาชีจุดไอ้ชุดแล้วลูกชายค่ะ นะ เราจะไปถ้าจะไปให้เงียบ นั่น งั้นไม่ต้องไปถ้าเสียงดังไม่ต้องไปแล้วเสียงดังก็ไม่ต้องไปแม่ไม่ให้ไปแยะ นะ เสียงดังอะเรา เฮ้ยจุ๊บจุ๊บ นั่งลงก่อนถ้านั่งลงเดี๋ยวให้ไปละ นั่งยังไง พี่ขามนั่งยังไง นั่งลงก่อนเร็วๆถ้าไม่นั่งก็ไม่ต้องไปขาม พี่ขามครับ งอนแล้ว มีแงกงอนแล้ว เรียกก็ไม่หาอ่ะนั่งก่อนดีไม่ให้นั่งก่อนเร็ว กัม นั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยวพาไปอ่ะไปไปนั่งก่อนนั่งยังไง นั่งลงก่อนเดี๋ยวพาไปแล้วนั่งก่อน นั่งก่อนโอ้ยไอ้ที่ชุดอะชุดชายก็ยอมโอ้ยที่ชุดอะลูกชายลูกชายแม่ที่ชุดอืม